สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะก่อนที่จะไปยนต์โฉมนางสงกรานต์ประจำปี 2560 นะคะมีตำนานความเชื่อเกี่ยวกับนางสงกรานต์มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ในความเป็นจริงแล้วนะคะนางสงกรานต์ไม่ได้มีตัวตนจริงๆเป็นเพียงแค่คติความเชื่อที่ปรากฏอยู่ในตำนานสงกรานต์นะคะซึ่งรัชกาลที่ 3 ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จารึกลงในแผ่นศิลาติดไว้ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามค่ะเล่าถึงความเป็นมาของวันสงกรานต์ว่าเป็นโบราณอุบายนะคะเพื่อให้คนที่ไม่รู้หนังสือในสมัยก่อนได้ทราบว่าวันมหาสงกรานต์คือวันที่พระอาทิตย์นะคะเคลื่อนจากราศีมีนมาสู่ราศีเมษซึ่งสมัยนั้นถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ตามสุริยคติค่ะจากตำนานนะคะเล่าว่าท้าวกบิลพรหมแพ้พนันทำกุบาลกุมารนะคะทำให้ต้องตัดพระเศียรตามสัญญาแต่เนื่องจากพระเศียรของพระองค์ตกไปอยู่ที่ใดก็จะเป็นอันตรายนะคะดังนั้นธิดาทั้ง7ต้องนำพานมารองรับและนำไปประดิษฐานไว้ที่เขาไกรลาศค่ะเมื่อ1ปีเวียนมาบรรจบในวันมหาสงกรานต์นะคะเทพธิดาทั้ง7ก็จะต้องทรงพาหนะต่างๆผลัดเวรกันมาอัญเชิญพระเศียรของพระบิดาออกแห่ค่ะซึ่งทั้ง7คนนะคะจะมีการแต่งกายมีอาหารมีอาวุธและพาหนะแตกต่างกันค่ะในปีนี้นะคะทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมได้ยืนยันประกาศสงกรานต์โดยงานโหรพราหมณ์สำนักพระราชวังค่ะให้ใช้ชื่อกิริณีเทวีตามคำทำนายนะคะฝนต้นปีจะน้อยกลางปีจะงามแต่ว่าปลายปีจะมากค่ะได้นางเอกสาวคิมเบอร์ลี่นะคะแต่งกายเป็นนางกิริณีเทวีค่ะเสด็จมาบนหลังคชสารนะคะแสดงให้เห็นถึงสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์เปิดตัวศักราชมหาสงกรานต์ปีนี้ให้อุดมสมบูรณ์ตลอดทั้งปีค่ะในงานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์นะคะที่สวนอุทยานเบญจสิริค่ะงานมีตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 13 เมษายนนะคะใครที่สนใจก็ไปกันได้ค่ะ